บอลวันลีดัชนีขั้นที่10
อายุครบ7 ขวบแล้วนะครับ นี่ส่วนข้างในก็กินอาหารกันอร่อยนะครับ ส่วนนิวตันก็นี่ อยู่กับพี่เอก Channel <laughs> กินกันอร่อยอยู่2 คนนะครับ นอกบ้าน เดี๋ยวจะเข้าไปฉลองวันเกิดโดยการจุดเทียน แล้วนิวตันสามารถเป่าทีเดียวให้ดับได้ไหมไหนเราจะคอยดูกันนะครับ เยี่ยมมาก
ข้าวเหนียวอร่อยอร่อย
ไหนข้าวเหนียวเอ้ยข้าวเหนียวตะเกียเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอะไรนะ
ขอที่ให้อะไรพี่เอกผมชอบ
โอเค ไม่ว่านิวตันจะให้อะไรพี่เอกพี่เอกก็จะชอบ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของนิวตัน1 วันมอบให้กับนิวตัน ซึ่งไม่รู้เอาอะไรพี่กิน นั่นคืออะไรหรือ
มันก็คือคุกกี้ที่ดิลันให้มาเมื่อกี้
โอเค พี่จะกินให้เป็นของขวัญนิวตันนะครับ ไปนำไปเลยครับ นี่วันเกิดของนิวตันนะครับ วันนี้ นิวตัน Day มาแล้ว นี่นะครับ วันนี้นิวตัน Day วันเกิดของนิวตันนะครับ
ไม่งั้น
เอาแล้วครับ เตรียมเป่าแล้ว เตรียมเป่าแล้ว นิวตันอายุครบกี่ขวบครับ
อายุครบ7
7 ขวบแล้ว โอเคเนี่ยน้องโปรดก็มาด้วย
เรียกตำรวจหน่อย
โอเค มากันแล้วครับเด็กๆ
นะครับ
เดี๋ยวถ่ายแล้วลงช่องเพจ Channel อย่าลืมไปดูด้วยนะ
ไปไม่มืดไม่มืดไม่มืดเอาไป Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ต้อม Happy birthday อีกรอบไปทันละไปทันละ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอ๊
ขอเดี๋ยวก่อน
รุ่นเด็กรุ่น
เย้
ไม่เอาอ่ะเชอรี่ไม่เอานี่มันต้องมีเชอรี่ไหม
โอ้โหโอ้โห อะไรจ๊ะ อะไรนะคะ เอ้า ให้พี่เอกกินเหรอ พี่เอกกินได้ไหม ขอได้ไหม
ขอจานหนึ่งใบ
ได้เลยจ้า นี่เลยหยิบได้เลยครับ ใส่ได้เลยครับ ได้รับของขวัญจากคุณลุง
ไม่โดนเลย
เอาอันนั้นไปรับประกัน
ขอบคุณครับ นี่
โอ้โห ของแม่เนี่ย
ได้เลยจ้านิวตันได้เลยครับ อ๋อ ว้าว นี่ โอ้โห เก็บไว้ดีๆนะเก็บไว้ดีอย่าให้หายนะครับ
ตันด้วยลูก
เยี่ยม นี่สุดยอดครับ โอ้
ไม่ได้หาของกันมา
อะไรนะ ไปเล่นที่ไหนนะ โอ้โหพี่เอกเอาหญ้าผักหวานแล้วกันหญ้าผักหวานใส่สตรอเบอรี่ฮะ โอเค
ไปตัดตอนนี้
ได้เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันนะแล้วก็ทำเอามีพี่เอกมีงบแค่100 เดียวนะโอเคได้โอเค
นิ้วแรงมาก
ว้าว
ไม่ได้กินมือ
นี่ อะไรครับนิวตันว่าไงจ๊ะโอ้ขอบคุณครับโอ้โห น้องรักน้องรักนี่ เอาไปแจกนี่ไปแจกให้อีก
ไปปั่นจักรยานได้ไหม
เดี๋ยวนะกลางคืนเนี่ยนะ <laughs> กลางคืนจะไปปั่นจักรยาน
ให้พี่ไปด้วย
เด็กๆทำอะไรกันเหรอ อ๋อ เดี๋ยวได้คิวเล่นขายของเลยเหรอโอ้โห